โอ้ยท้อง เห็นท้องเขาไหมพวกแก อยากรู้ไหมว่าออกมาจะเป็นอะไร โอ้ยปวดท้อง แกอยากรู้ ลูกค้าจะออกมาเป็นยังไง มือ แบบ ลูกค้าออกมาเป็นหมา หมา โอ้ ลูกกู มี มันเจ็บไหม โอ้ ยเจ็บ โอ้ย พี่กอง แก อีลูกบ้าบอคอแตกอีห่าอีดอก
นี่คุณจะให้ดาวมานั่งรอดูคุณแก้เนี่ยนะ
อีลูกชั่วอะไรอย่างนั้น
ที่ดาวบอกคุณแล้วไงคะถ้าคุณไม่ได้มีเรื่องตบตีกันเยอะมากนะดาวก็พอจะพูดให้ได้ แต่เนี่ย
ยิ้มสิลูก เว้นอะ
นางเอกสองศูนย์มีตั้งเยอะแยะทำไมต้องเจาะจงมัสลินด้วยคะ
ยิ้มลูกยิ้ม เก่งลูกเก่ง ยิ้มยิ้มยิ้ม อย่ามาเรีย
แล้วไปรู้จักมัสลินที่ไหนกันคะ
สักครู่นะคะ เดี๋ยวขอส่องไปที่อื่นก่อน
นี่มันก็ไม่เหลือค่าตัวสารนะ
82ค่ะ
ทำไม
82สักครู่นะคะ82 82
คุณแม่คะ แค่นี้คิดว่าพี่เขาก็ทำแรงขนาดนี้เลย
แป๊บนึงนะคะ
ทีนี้เข้าใจแม่แล้วใช่ไหม
ลูกอีกคนกำลังออกมาค่ะ
เรียนที่เมียจากของลูกพีชอ่ะ
เอ๊ะ
ขอโทษนะคะ คนไข้ที่ชื่อคุณแม่มัสลินไม่ทราบว่าอยู่ห้องไหน
เอ๊ะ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 อ๋อ
นะคะ
อ่า
คุณรักเจ็บมากไหมจ๊ะ
อันนี้ลูกคนที่สองแล้วค่ะ
หายไวๆนะจ๊ะ
กำลังจะ เติบโตมา ท้องกระดิกได้ค่ะ
เดียเขาตกใจมากเลยนะแล้วก็เจ็บตัวค่ะ
อย่าดิ้นสิลูก
นะ ดิฉัน
ไม่เอาอย่าดิ้น
ผู้สาวเครื่องบินที่ลง
ลูกดิ้นได้ค่ะโอ้เจ้าอ่ะโอ้ ลูกคนที่สอง ลูกคนที่สองนะคะ รักดีจ้ามานี่ มีสอง
เดียขอโทษนะคะที่เดียทำให้หน้าเธอคนอื่นว่าค่ะ ไม่เป็นไรนะลูก ฉันรู้
ลูกชั่วชั่วไอหมาเวน อุตส่าห์ให้มึงเกิดมาได้ก็บนหัว กัดกูอีกแล้ว อีลูกเวน หันมา มายิ้มหวานใส่กล้องก่อน อย่า ยิ้ม ยิ้มก่อน ยิ้ม ยิ้มหวาน ยิ้มหวานค่ะ มองกล้อง ไอ้ตัวนี้นี่มันดื้อกว่าตัวแรกนะเนี่ยฮะ ตีเลยตีเลย จะซุกอีก ซุกทำไมฮะ ซุกทำไมฮะ จอมอีกอ๋อ ไอ้ ลูกเวนไอ้ ลูกเวนลูกเวน ย่อง ฉันมองได้ฮะ ไปไหน แน่ใจว่าจะไปได้ง่ายๆเหมือนไอ้ตัวแรกเหรอ นี่ที่สองแล้วนะ
จะดีขนาดเหรอ
มีกรอบ
คืออะไร
นอนนะนอน
ก็ได้ด้วยค่ะ
นอน มองกล้องอย่ามองหน้าแม่
แบบนี้เยอะก็ดีเหมือนกันนะครับ
มองกล้อง
เดี๋ยววันหลังเราสองคนไปช่วยกันเปิดสาขาเพิ่ม
สวยค่ะสวยสวย เดี๋ยว
ยกสาขาตลอด
มีกรอบมองกล้อง มองกล้องมีกรอบ มีกรอบมองกล้อง ยิ้มหวาน ยิ้มหวานกัน นี่ ยิ้มหวานยิ้มหวาน บ่ายเขาก่อนบ่ายเขาก่อนบ่าย บ่ายก่อน บ่ายมองกล้องด้วย มองกล้องมีครับ มองกล้องบาย